สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบช่องนัดกับนัทตี้อีกแล้วนะคะ อ่า วันนี้ก็จะพามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านเนื้อตุ๋นมีนบุรี สาขาสองค่ะ อยู่ตรง เอ่อ ทางเข้ามันจะเป็นโรงหนังเก่าของ อ่า สาขามีนบุรีเนาะ ไปทะลุตลาดมีนบุรีได้นะคะ ก็วันนี้สั่งเป็นเกาเหลา รวม รวมเขาก็จะมี เนื้อเปื่อยนะคะ มีตับ มีเนื้อสด เอ็นแก้ว ค่ะ แล้วก็ ลูกชิ้น ค่ะ ส่วนผสมในผัก อ่า เป็นพวกผักเขาก็จะมี ถั่วงอก ผักบุ้งนะคะ แล้วก็ผักกาดหอม โอเค เรามาชิมกันเลย เดี๋ยวขอ แต่ขอปรุงก่อน เทสนิดนึง อืม หอม กลิ่นเครื่องเทศ มาปรุงกัน เราจะกินรสจัดนิดนึงก็จะใส่พริก ป่น ช้อน ตาลทราย น้ำปลา ก็อันนี้อะไร น้ำส้ม ที่ขาดไม่ได้ พริกไทยป่น เพิ่มความหอม โอเคค่ะ ชิมกันเลย อืม ได้แล้ว ไปชิมกันเลยนะคะ บรรยากาศร้านนะคะ ก็ เอ่อ โล่งๆ โปร่งสบาย ไม่ร้อนเนาะ มีพัดลมบริการให้เราด้วย คนก็ มากินเยอะอยู่ ช่วงเที่ยงน่าจะเยอะกว่านี้ พอดีมาบ่ายแล้ว โอเค นี่ก็จะเป็น รายการร้านว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศหน้าร้าน ร่มรื่นมากเลย ลองมาชิมกันดูนะคะ ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เรามากินบ่อยๆ